สวัสดีครับร้าน BR Skirt นะครับ วันนี้มาอีกแล้วนะครับคันนี้วิ่งมาจากระยองนะครับผม Mazda 2 2018 นะครับ ลูกค้ามาใส่สเกิร์ตรอบคันชุด X-Theme ครับผม ชุด X-Theme งานเนี้ยบเข้ารูปนะครับเข้ารูปเป๊ะเลยครับตัวนี้มาตรฐานดีมากครับผม ครับด้านหน้านะครับ สีตามรถนะครับตัดดำด้านนะครับ คาดเส้นแดงนะครับหล่อสปอร์ตแบบนี้นะครับ จุด ข้างหน้าไม่เตี้ยไปนะครับเห็นอย่างนี้นะครับลงมาประมาณ1นิ้วนะครับถ้าลูกค้าไม่ได้โหลดเพิ่มขับได้สบายๆนะครับ ผ่านได้ทุกเนิน ครับด้านข้างนะครับ ถ้าเห็นอย่างนี้เราจะเห็นนะครับด้านหน้าด้านหลังด้านข้างเอาดีไซน์มารับกันสวยงามนะครับ ตัดแดงนะครับเท่ๆเลยแล้วดูเส้นสายของตัวนี้นะครับคมสวยมากๆด้านท้ายคันนี้ท่อคู่นะครับด้านขวาออกจริงนะครับด้านซ้ายเป็นท่อหลอก มาพร้อมแถบทับทิมสะท้อนแสงด้วยนะครับ ลองดูครับความสวยงามของชิ้นงานนะครับ ครับตอนนี้อยู่ไกลก็ยังวิ่งมานะครับต้องขอบคุณมากๆนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับชุดแต่ง Mazda 2 X-Theme นะครับ ลูกค้าสนใจอยากหล่อแบบนี้ ทักมาได้เลยครับจัดให้หล่อๆวันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมกันครับผมสวัสดีครับ